สงครามราคานะครับเราไม่มีทางชนะจีนด้วยการขายถูกที่สุดได้ กลยุทธ์ลับนะครับสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ต้องทำนะครับก็คือเรื่องของการทำ value customization ในเรื่องของระบบ Lean 4.0 เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการส่งมอบคุณค่าที่ลูกค้าต้องการรวมถึงการลดต้นทุน แต่ไม่ลดคุณภาพ และเพิ่มกำไรให้กับองค์กรครับเข้าไปทำการอบรมแล้วก็เวิร์กช็อปในการทำเวิร์กช็อปเนี่ยครับเราจะพาพนักงานเนี่ยเข้าไปวิเคราะห์วินิจฉัย
อ่า อืม
ในเรื่องของ waste หลังจากที่วินิจฉัยเสร็จปุ๊บพนักงานนะครับจะมาทำในส่วนของตัว report เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างที่เราได้รับเป็น success case ของกิจกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย เป็นธุรกิจไซส์เล็กด้วย
อ่า
ก็คือจะเป็นธุรกิจที่เราเข้าไปทำเรื่องระบบ Lean 4.0 เราเข้าไป 6 ครั้งเองครับ เชื่อไหมครับว่ามีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยถึง 28,750,000 บาทครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการ DB ซัวเถาเราเริ่มต้นกันด้วยมิติใหม่นะครับวันนี้เรามีความร่วมมือนะครับกับสถาบันพัฒนาอนาคตธุรกิจทางหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมจัดการธุรกิจอุตสาหกรรมอัจฉริยะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพคือท่านอาจารย์ดร.สุรธันย์ประพรวิสุทธิ์วันนี้ซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Lean 4.0 แก้ปัญหาให้องค์กรในไทยมาละเยอะหัวข้อของวันนี้เนี่ยผมจะแนะนำของผู้ประกอบการในไทยกำลังเผชิญกับสงครามราคาสงครามภาษีซึ่งมันเข้มข้นมากเราจะปรับตัวอยู่รอดได้อย่างไรในยุคนี้นะฮะอย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยผู้ประกอบการเราเนี่ยโดนกระหนาบซ้ายด้วยทุนจีนกระหนาบขวาด้วยอเมริกาในด้านอเมริกาก็รู้อยู่แล้วข่าวใหญ่ข่าวดังมากสงครามภาษีกับทรัมป์ซึ่งตัวอาจารย์สุรธันย์เองเนี่ยท่านก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าท่านก็เอาตัว Lean 4.0 เนี่ยไป consult ให้ธุรกิจเหมือนกันซึ่งโรงงานซึ่งผลิตของอย่างเดียวกันเนี่ย อีกโรงงานหนึ่งส่งออกไปอเมริกาเป็นหลักอีกโรงงานไม่ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการมันก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ไงเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทรัมป์เนี่ยมันเป็นผลกระทบต่อผู้ส่งออกอย่างเดียวนะฮะจากการที่เขาลดภาษีเราลงมาเหลือ 19% เนี่ยทำให้มันกระทบถึงธุรกิจที่ทำในประเทศและผลิตในประเทศและขายในประเทศด้วยเพราะว่ามันมีหลายรายการที่ว่าเราจะต้องลดภาษีเหลือ 0% เนื้อหมูเนื้ออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เทคโนโลยีสารพัดที่เขาเอาเข้ามาและคุณภาพเขาดีกว่าเราต้นทุนเขาถูกกว่าเราผู้ประกอบการเรา จะสู้เขาได้ยังไงมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วและทางด้านจีนล่ะโอ้โหอย่างที่เราก็ทราบเนี่ยมาทั้งจีนขาวจีนเทาจีนดำอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับด้านจีนเนี่ยนะผมสรุปมาได้ว่าเขามีข้อได้เปรียบเรา3ข้อใหญ่ๆเลย เอาข้อแรกๆทุกคนทราบอยู่ เรื่องราคาเขามี economy of scale เมืองจีน 1,400 ล้านคนตลาดเขาใหญ่ขนาดนั้นของเราเล็กนิดเดียว ถูกไหมฮะของเราเนี่ยเทียบได้กับ1มณฑลของจีนเนี่ยนั่นนะเราจะไปสู้เขาได้ไงมีเรื่องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะเอาสั้นๆสมัยที่มีการแข่ง
ครับ
กีฬาโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็มีการสั่งออเดอร์ผลไม้ไทยเพื่อไปใช้ในงานนี้ผู้ประกอบการผลไม้ไทยก็ดีใจกันใหญ่ ปรากฏว่าพอเห็นออเดอร์ปุ๊บจบเกมเลยครับจะปริมาณที่เขาสั่งเข้ามาเนี่ยผลผลิตทั่วประเทศเรา3ปียังส่งให้เขาไม่ได้เลยนี่คือกำลังบอกว่าจีนเขามี economy of scale นะฮะเขาคนละไซส์กับเราเพราะฉะนั้นเขาทำอะไรเนี่ยต้นทุนก็ถูก เราจะสู้เขาได้ยังไงข้อ2เนื่องจากคนจีนเนี่ยแข่งขันกันสูงเขาก็เลยดิ้นรนพัฒนา research คิดค้นโมเดลใหม่ๆออกมาหลากหลายเพื่อจะต่อสู้ในตลาดและเพื่อความอยู่รอด เสื้อผ้าแฟชั่นเป็นอะไรที่ shelf life สั้น เสื่อมความนิยมเร็วนะครับการผลิตอะไรออกมามากๆอ่ะบางทีมันตกแล้วต้องไปชั่งกิโลขายเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเขาทำโมเดลออกมาแบบนี้ฮะเขาก็สังเกตดูว่าแฟชั่นไหนคนซื้อเยอะแต่ว่าเขาก็จะฟังคอมเมนต์คนติเข้ามาว่าแบบนี้สวยนะแต่ควรจะมีสีนี้สิปกมันน่าจะเพิ่มตรงนี้นะเขารวบรวมข้อมูลอย่างนี้ฮะแล้วก็ launch ออกมาเป็นแฟชั่นใหม่ในปริมาณน้อยแล้วลองตลาดทันทีถ้าติดตลาดปุ๊บเขาสั่งทำปริมาณเยอะเลยมันเหมือนกับว่า on demand marketing อ่ะโมเดลของเตมูก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะขายถูกแบบเหลือเชื่อเขาทำได้ยังไงโมเดลแบบ group buying เอาผู้ซื้อมารวมกัน ซื้อ10ชิ้น500บาทถ้าซื้อ20ชิ้นเหลือ400ถ้าคุณรวมซื้อ1,000ชิ้นเหลือ250เสร็จแล้วก็เอาออเดอร์นี้สั่งโรงงานโดยตรงจีนก่อสร้างเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกทางรถไฟยาวที่สุดในโลกอะไรที่ฝรั่งคิดว่าจีนทำไม่ได้จีนทำได้หมดนะฮะตรงนี้เนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างเคสอีกเคสหนึ่งสั้นๆโรงงานผลิตกระสังสีในไทยนะฮะเขาขายกิจการให้คนจีนไปละคนจีนมาเทคโอเวอร์เดิมเนี่ยเขามีความคิดว่าอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยข้อหนึ่งอะ economy of scale ใหญ่เขาผลิตเยอะกว่าราคาเรายังไงเราก็สู้เขาไม่ได้ไม่มีทางแข่งขันเลยแต่พอขายกิจการไปแล้วต้องไปอธิบายให้คนจีนฟังว่ากระบวนการผลิตเป็นอย่างนี้ต้นทุนเป็นอย่างนี้มี machine อะไรมั่งคนได้คุยกันเขาถึงได้ทราบข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่เขาเข้าใจว่าคนจีนขายได้ถูกกว่าคนไทยเพราะว่าผลิตเยอะมี economy of scale ไม่เป็นความจริงเสมอไปจีนมีเทคโนโลยีครับเครื่องจักรเรื่องการผลิตอะไรซึ่งสามารถทำให้ของสูญเปล่า ลดลงการผลิตได้เร็วขึ้น ใช้วัตถุดิบน้อยลงซึ่งสามารถแข่งกับเราได้เรื่องราคาอย่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยต้องตระหนักตรงนี้ไม่ใช่จะไปคิดว่าโอ้โหสินค้าจีนมัน ทุ่มตลาดพอคนไทยเจ๊งปุ๊บมันนี่ความคิดนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะมันไม่ใช่อย่างสิ่งที่เราคิดเลยเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย โดยสรุปก็คือว่าเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ย ลำบากละมีทั้งทุนอเมริกาทุนจีน บีบซ้ายบีบขวาเข้ามาไหนจะต้องแข่งกันเองอย่างที่เราเห็นเนี่ยทุกวันนี้ธุรกิจที่เป็นของคนไทยเนี่ยล้มหายตายจากเพราะสู้ไม่ได้ไปก็เยอะอย่างโรงงานสังกะสีเนี่ยที่ผมอธิบายตัวอย่างให้ฟังเนี่ยแล้วก็อีกหลายหลายแห่งเลยที่เป็นกิจการของไทยโดนคนจีนซื้อไปหมดแล้ว เราจะสู้กับเขาได้ไหม สู้ได้ฮะมีวิธีกล่าวโดยสรุปเนี่ย ไม่ว่าเราจะเจอสงครามราคาสงครามการค้าสงครามภาษีสงคราม รูปแบบไหนก็ตามเนี่ยเรามีทางออกเรามีวิธีแก้ปัญหา วิธีหนึ่งซึ่งผมจะมาแนะนำ คือ ระบบลีน ระบบลีนคืออะไรฮะถ้าเปรียบเทียบเป็นบุคคลเนี่ยคนอ้วนๆไม่ออกกำลังกายไขมันเยอะโรค เบาหวานความดันโลหิตน้ำตาลอะไรทุกอย่างมันขึ้น ถ้าเราออกกำลังกายคุมอาหารลดไขมันลดน้ำหนัก ไอ้น้ำตาลเบาหวานความดันสารพัดโรคที่ท่านมีท่านไปวัดใหม่มัน ลดหมดทุกตัวอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราจะทราบ ในทางธุรกิจเหมือนกันลีนเนี่ยมันเป็นการลดไขมัน เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มกล้ามเนื้อในทางธุรกิจเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเบสิก ที่ท่านจะต้องทำซะก่อน ท่านจะเอาร่างกายนี้ไปใช้ชกมวยปั่นจักรยานตีเทนนิสตีกอล์ฟ ได้หมดนะครับธุรกิจก็เหมือนกันธุรกิจต้องมาทำลีนก่อน ต้องให้มีประสิทธิภาพก่อนลดต้นทุนก่อนเพิ่มกำไรก่อนคุณจะเอาธุรกิจคุณเนี่ยเพราะที่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยไปธุรกิจท่องเที่ยวคุณทำธุรกิจอุตสาหกรรมคุณทำธุรกิจผลิตของขายอะไรนี้ก็ไปว่ากันแต่ละอีกแต่ละส่วนอีกเฉพาะทางแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทุกธุรกิจหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะทำในทุกวันนี้เพื่อรอดก็คือคุณต้องทำลีนฮะเพราะว่าทุกวันนี้ลีนคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกถ้าคุณไม่ทำคุณตายคุณโดนธุรกิจจีนเหยียบคุณโดนธุรกิจอเมริกาเหยียบเขาไม่รอคุณนะฮะทีนี้ผมก็เลยจะมาคุยกับขออนุญาตเรียกอาจารย์แฮมแล้วกันนะฮะ
ครับ
ก็สัมภาษณ์ว่า Lean 4.0 มันคืออะไรโดยเฉพาะทุกวันนี้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยเจอสงครามราคาที่พูดไปเนี่ยอาจารย์มีกลยุทธ์ลับอะไรที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยเราอยู่รอดและชนะในสงครามครั้งนี้ได้
สงครามราคานะครับเราไม่มีทางชนะจีน ด้วยการขายถูกที่สุดได้
เขาถูกกว่า
กลยุทธ์ลับนะครับสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ต้องทำนะครับก็คือเรื่องของการทำ value customization
ครับ
value customization นะครับก็คือการส่งมอบคุณค่าที่ตรงใจ ลูกค้าในระดับเฉพาะบุคคล แต่ว่าอาวุธลับนะครับในการที่เราจะทำ value customization ได้เนี่ยครับเราจะต้องทำเรื่องของระบบ Lean 4.0 ช่วยในเรื่องของการส่งมอบคุณค่าที่ลูกค้าต้องการรวมถึงการลดต้นทุนแต่ไม่ลดคุณภาพและเพิ่มกำไรให้กับองค์กรครับ
มันมีคำกล่าวที่ว่า Lean เนี่ยยุคนี้ธุรกิจต้องทำละมันเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกคือหมายความว่าคุณไม่ทำอ่ะคุณตายแต่หลายธุรกิจเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าระบบ Lean 4.0 เนี่ยมันเป็นอาวุธลับในการทำธุรกิจซึ่งจะช่วยให้องค์กรคุณอยู่รอดในสงครามราคาเนี่ยอาจารย์อธิบายถึงระบบ Lean 4.0 เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งฮะว่ามันคืออะไรกันแน่
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายในเรื่องของความหมายทั่วไปของ Lean ก่อน
เชิญเลยครับ
Lean นะครับถ้าเปรียบเสมือนคนเนี่ยครับก็คือเรื่องของการมีหุ่นนะครับที่ผอมเพรียวบาง
ใช่
ปราศจากไขมัน
ครับ
อย่างที่ผอ.
แข็งแรง
ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ประกอบการไปเบื้องต้นในส่วนของไขมันเนี่ยก็เปรียบเสมือนความสูญเปล่า ที่เกิดขึ้นในองค์กรหรือกระบวนการของเรา
ครับ
เมื่อใดก็ตามเกิดความสูญเปล่าเกิดขึ้น ก็จะเกิดในเรื่องของต้นทุนเกิดขึ้นด้วย นะครับ
ผมขออนุญาตขยายความตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมอาจารย์กระบวนการผลิตที่ว่ามันควรจะเสร็จอย่างนี้ขั้นตอนมัน3ขั้นตอนควรจะเสร็จละแต่ไปทำสัก6ขั้นตอนอะไรเป็นลักษณะนี้แบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอเค
ต่อไปนะครับในเรื่องของระบบ Lean 4.0 เนี่ยครับจะมีการผสมผสานระหว่าง Lean เทคโนโลยีในยุคของอุตสาหกรรม 4.0 นะครับรวมไปถึงในเรื่องของนวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะทำให้องค์กรเนี่ยครับมีความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นน้อยที่สุดมุ่งเน้นการสร้างคุณค่าให้กับสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้าครับ
ในความคิดผมเนี่ยกับความคิดของผู้ชมผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยคิดว่าโอ้โหลีนนี่มันเป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่อง ลงทุนเยอะ ซับซ้อนต้องเป็นโอ้โหระดับองค์กรขนาดใหญ่ระดับประเทศอะแต่อาจารย์เล่าให้ผมฟังที่ลงไปให้คำแนะนำ
ครับ
consult ลงไปแก้ปัญหานะครับสัมมนาฝึกอบรมค้นพบว่าธุรกิจเล็กๆ SME ก็ทำได้อันเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยน mindset เลยนะว่าเฮ้ยธุรกิจ SME มันก็ทำได้เหรอมันไม่ซับซ้อนมันไม่แพงไม่อะไรเหรออาจารย์ขยายความตรงนี้นิดนึง
ต้องขออธิบายเพิ่มเติมครับว่าสำหรับระบบ Lean 4.0 เนี่ยครับเราสามารถทำได้ตั้งแต่ร้านค้าทั่วไป
โอ้โชห่วยอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ครับธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
โอท็อป SME ได้หมด
วิสาหกิจชุมชนยังทำได้ครับ
โอ้โหอาจารย์
แล้วหลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจว่าในส่วนของระบบ Lean 4.0 เนี่ยครับไม่ได้เน้นแค่ภาคการผลิตอย่างเดียวนะครับจะรวมไปถึงภาคการบริการด้วยครับ
ปรากฏว่างานบริการก็ทำลีนได้
ใช่ครับ
และควรจะต้องทำด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของเพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนเหมือนกับ ลดไขมันนะให้ร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยถูกไหมฮะจากประสบการณ์ที่อาจารย์ลงไปทำเนี่ยทำจริงในหลายโรงงานเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตนิดหนึ่งแล้วกันก็ได้คุยกันนอกรอบบางทีเนี่ยบริษัทระดับยักษ์ๆในประเทศเลยนะแต่ขออนุญาตว่าเอ่ยชื่อเขาไม่ได้นะแต่เอ่ยชื่อมาคนก็รู้จักกันแหละแต่จนมาถึงระดับ SME เนี่ยโอ้โหอาจารย์ลงไป ทำมาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เลื่อนลอยมี reference มีเคสมี testimony โชว์ให้ดูได้เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์แฮมก็จะทยอยเปิดนะฮะบางเคสก็อาจจะเอ่ยชื่อไม่ได้แต่มีรูปมีอะไรมีกระบวนการแล้วผลลัพธ์ว่ามันเป็นยังไงนะฮะทีนี้โรงงานต่างๆที่ไปให้คำปรึกษาทั้งหมดปรากฏว่าสิ่งที่อาจารย์ค้นพบเนี่ยผมตกใจมากเลย คือหมายความว่าสิ่งที่เขาทำอยู่กระบวนการผลิตอะไรก็ตามเนี่ย 90% เนี่ยมันเป็นความสูญเปล่าอ่ะซึ่งมันสามารถ ลดลงได้อ่ะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุนลดระดับคุณภาพได้เนี่ย อาจารย์ขยายความ เอาตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งเพราะว่ามันคาใจเหลือเกิน
จากประสบการณ์ของผมนะครับที่ได้มีโอกาสได้ลงไปที่หน้างานจริงพอเชื่อไหมครับ เราพบว่ามีความสูญเปล่าเนี่ยครับมากกว่า 90% บางองค์กรเนี่ยถึง 95% ด้วยกัน
โอ้
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเรามีการปรับเนี่ยในการลดหรือว่าขจัดความสูญเปล่าได้ครับความสูญเปล่าเปรียบเสมือนต้นทุน
อันนี้คือเคสจริงนะไม่เอาในหนังสือมาเปิดนะคือเข้าไปแล้วไปเจอถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างสักหนึ่งเคส
เอา
success case ของกิจกรรมของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยเป็นธุรกิจไซส์เล็กด้วยเป็นธุรกิจที่เราเข้าไปทำเรื่องระบบ Lean 4.0 ให้ทายว่าเราเข้าไปกี่ครั้ง ในการทำระบบ Lean 4.0 ในครั้งนี้ครับ
Lean 4.0 ไซส์เล็ก SME ไม่ทราบอ่ะกี่ครั้ง
6 ครั้งเองครับเชื่อไหมครับว่ามีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยถึง 28,750,000 บาทครับ
โอ้ใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาไม่เกินเดือนครึ่งครับ6 ครั้ง
อันนี้ SME นะ
ขอแค่เราเข้าไปลดความสูญเปล่าให้ได้ในการที่เราทำครับเราไปเซตในส่วนของตัวระบบ Lean 4.0 แต่เป็นระบบ Lean 4.0 แบบเบื้องต้นนะครับ
ทำแค่นี้มันโอ้โหอันนี้คือเคสจริง
แล้วต้องบอกว่าไม่ได้มีการลงทุนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วย
โอ้แค่ปรับเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยเพิ่มมาอีก28 ล้าน
ครับ
เฮ้ยมันทำยังไงอาจารย์เดี๋ยวต้อง น่าสนใจขอรายละเอียดตรงนี้นิดนึงได้ไหม
คือต้องอธิบายว่าโรงงานที่เราเข้าไปทำครับเราก็พยายามเลือกไซส์ที่เป็นขนาดเล็กนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างว่า Lean เนี่ยสามารถทำให้กับธุรกิจที่เป็นขนาดเล็กก็ได้งานที่เราเข้าไปทำครับเป็นโรงงานผลิตหอยจ้อปูก้อน
หอยจ้อปูนก้อนท่านผู้ชมเคยกินไหมอร่อยดีนะ
ครับ เราเข้าไปปรับลดพวกกระบวนการผลิตหอยจ้อปูก้อนโดยเราเกิดผลลัพธ์3เรื่องด้วยกันครับเรื่องที่1ครับเราสามารถที่จะเพิ่ม
ฟังต่อ
productivity เพิ่มรายได้จากยอดขายเนี่ย 27,846,000 บาทต่อปี
อืม
สำหรับผลลัพธ์ข้อที่1ผลลัพธ์ข้อที่2ครับเราสามารถลดต้นทุนในเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลังแล้วก็คลังสินค้าลดต้นทุนเนี่ยครับต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 504,000 บาทต่อปีนะครับส่วนตัวที่3ครับเรามีการทำเรื่องของระบบสารสนเทศด้วยระบบ Lean 4.0 เนี่ยครับเราก็จะมีการใช้เทคโนโลยีในยุคของ
อืม
4.0 เข้ามาไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเทคโนโลยีที่มีราคาแพงเสมอไป อย่างเทคโนโลยีที่เรานำไปประยุกต์ใช้ในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่าย อะไรเพิ่มเติม
โอ้
แล้วไม่ต้องมีการดูแลค่าระบบต่อปีด้วยนะครับตีเป็นมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทนะครับรวมไปถึงเรื่องของค่าดูแลต่อปีเนี่ยไม่มีปกติถ้าต่อปีเนี่ย 400,000 เนี่ยคิดค่า MA 17% ก็อยู่ที่ประมาณ 68,000 บาทต่อปี
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าธุรกิจใหญ่ระดับประเทศที่ว่าอาจารย์ไป consult ไม่อยากนึกเลยมันจะต้องใส่ศูนย์เข้าไปอีกกี่ตัวแล้วไปทำแต่โอเคล่ะเขาอาจจะต้องลงทุนเครื่องจักรอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์น่ะผมพอเห็นแนวเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ละถ้าผมจะมาทำ Lean 4.0 มา สำคัญที่สุดคือก้าวแรกใช่ไหมจะเริ่มยังไงให้ถูก แนะนำผมหน่อย
ต้องบอกว่าระบบ Lean 4.0 นะครับหัวใจสำคัญคือคน หรือพนักงานในองค์กร ดังนั้นนะครับในการขับเคลื่อนระบบ Lean 4.0 เนี่ยครับเราจะต้องเริ่มจากการอบรมให้ความรู้พนักงานในองค์กรของเราซะก่อนมันจะมี2หลักสูตรที่เป็น2หลักสูตรหลักในการที่เราจะอบรมนะครับหลักสูตรที่1เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ Lean 4.0 Mindset
ต้องมีความเชื่อซะก่อนมีความคิดแบบลีนซะก่อน
ให้พนักงาน มีความเชื่อมีความตระหนักแล้ววันนี้ทำไมเราถึงจะต้องทำ Lean 4.0
อืม
อันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรที่1ส่วนหลักสูตรที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Lean 4.0 Thinking หรือว่าแนวคิดแบบ Lean 4.0 ต้องบอกว่า
โอเค
Lean 4.0 Thinking นะครับตัวหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรที่สำคัญแล้วก็เป็นหัวใจของ Lean จะมีองค์ประกอบหลักอยู่ทั้งหมด2ส่วนด้วยกันนะครับ
อืม ครับ
ส่วนที่1ก็คือเรื่องของการระบุคุณค่าของกิจกรรม
ครับ
เราเข้าไปวินิจฉัยนะครับเบื้องต้นเนี่ยเรามีการอบรมให้ความรู้แล้วเราก็พาลงไปเวิร์กช็อปที่หน้างานปรากฏว่าเราก็ต้องไปมีการแยกว่าตัวไหนที่เป็นกิจกรรมที่สร้างคุณค่าไม่สร้างคุณค่าที่เป็นกิจกรรมที่ไม่สร้างคุณค่าครับก็จะไปสัมพันธ์กับ waste
อืม
ก็จะเป็นความสูญเปล่า
ความสูญเปล่า
ที่เกิดขึ้นนะครับ
อ่าโอเค
ในส่วนของตัว Lean 4.0 Thinking อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ waste ครับหลายคนน่ะที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Lean นะครับก็จะเข้าใจว่ามี waste 7 ตัว ระบบ Lean 4.0 ของเราเนี่ยมีเวททั้งหมด 9 ตัวด้วยกันเนี่ยครับจะมีอีกเทคนิคหนึ่งให้สำหรับองค์กรเนี่ยที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ในการทำระบบ Lean 4.0 หนึ่งเลยครับก็คือผู้นำขององค์กรอาจจะยังไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องของระบบ หรืออาจจะยังไม่ได้มี mindset แล้วก็เปิดใจในสิ่งนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เราจะไปทำ Lean ในองค์กรไหนก็ตามนะครับ เราจะต้องมีการพูดคุยกับทางผู้บริหารหรือเจ้าของก่อน ต่อไปเนี่ยระบบ Lean เนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่โครงการ จะไม่ได้มีแค่จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด ระบบ Lean 4.0 มันจะยกระดับนโยบาย สร้างค่านิยมให้กับองค์กร ตัววัฒนธรรมให้กับองค์กร แล้วก็เซตเป็นในส่วนของตัว KPI ขององค์กร ส่วนที่2เนี่ยศักยภาพของพนักงานเราอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์ แล้วก็มีการ วัดความสามารถของพนักงาน เรื่องของ mindset ด้วยเรื่องของความรู้เรื่องของทักษะต่างๆ แล้วเราก็ต้องไปเสริมในส่วนของศักยภาพนะครับติดเครื่องไม้เครื่องมือ เรื่องของความสูญเปล่าเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ในเรื่องของระบบ Lean เนี่ยยังมีในเรื่องของเทคนิคเครื่องมือต่างๆ อีกจำนวนมาก
พูดง่ายๆว่าคุณต้องมี2ตัวนี้นะฮะทักษะแล้วก็ mindset ของพนักงาน แล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือ mindset ของเจ้าของกิจการคือถ้ามี2ปัจจัยนี้พร้อมแล้วสำเร็จแน่นอนแต่มากหรือน้อยเราก็จะเชิญอาจารย์แฮมมาสนทนา กันแบบนี้อีกแล้วก็ ยังมีโอกาสที่เราจัดฝึกอบรมสูตร China E-commerce ซึ่งจะจัด ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พระนครสถานที่ก็คือคณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยนั่นเองอยู่ใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลตึกไทยคู่ฟ้าก็เดี๋ยวถ้าท่านสนใจจะพบกับอาจารย์แฮมก็ไปสมัครเรียน2หลักสูตรนี้ได้นะฮะสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาหลักสูตร e-commerce นี่ก็จะเป็นวันที่27ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ วัน e-commerce 1 27 กันยา นะครับสำหรับหลักสูตร e-commerce เนี่ยก็จะมี4 ครั้งเป็นการเจาะลึก e-commerce จีนนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นของกิจการเนี่ยก็อยากจะสนใจติดตามละว่าสิ่งที่อาจารย์แฮมพูดเนี่ยทำได้จริงหรือ มาค้นหาคำตอบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์แฮมมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร